สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีตอนสายๆเหมือนเดิม ยายน้อยก็ได้มาเลาะเบิ่งไฮ่จ้าเพื่อนๆจ้า มาดูมันตั้งแต่ที่ปลูกไว้ งวดนั้น จนถึงมื้อนี้ เบิ่งมันยายน้อย ต้นสดๆ หายไปเหลืออยู่นิดเดียวพี่น้องมันจะเกิดอยู่นี่ แต่มันยังเกิดไม่ได้เพราะมันไม่มีฝน แต่ก็บ่รู้ว่าสิงอกให้หรือเปล่าก็บ่รู้นะคะ บริเวณนี้ก็ติดโซนเขานะจ๊ะพี่น้อง มันก็บ่ค่อยเกิดปานใด ฟากออกมาก็พอใช้ได้อยู่นะคะ ตรงไหนที่มันเกิด แต่ก็ยังบ่รู้ว่ามันจะข้ามแล้งไปได้หรือเปล่า เพราะว่า ที่นี่มันเป็นดินภูเขานะคะ ยามมันร้อนมันก็ร้อนคักร้อนแน่อีหลีพี่น้องจ๋า สิอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ โอ้ ยายน้อยมาเลาะดูก่อน เนี่ยเริ่มย่อยตายแล้วพี่น้องจ๋านี่ มันจะเอาหยังมารอดละเนี่ย ถ้าเทวดาบ่มาซอยก็ย้านบ่เหลือดอกพี่น้องเอ้ย ว่าจะมาฉีดปุ๋ย ให้ปุ๋ยทางใบไว้อยู่ เพราะว่าดินบริเวณนี้ก็อาจจะขาดธาตุอาหาร ตรงไหนที่มันเหลือ ต้นมันก็ทรงงามอยู่จ้ะเพื่อนๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้ บ่เป็นโรคนะคะ แต่ว่าย้านบ่ทนแล้งอยู่จ้ะเพื่อนๆ ว่าดินแถวนี้ถ้าเกิดมันได้แล้งมันได้แห้งกะแห้งคัก แห้งร้อน ดินนี่ร้อนระอุ ระอุจนแทบ เอิ้นหยังเกาะ แทบจะเป็นแบบว่า ดินน่ะเอาไข่หมกนี่สุกเลยจ้ะพี่น้อง ร้อนหลาย ยามมันร้อนนะคะ ประมาณนี้จ้าเพื่อนๆ ต้นมันยายน้อยก็ได้ สายพันธุ์72นะคะนี่ ได้มาบ่ได้หลายดอก ก็จะอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ก็มาเลาะเบิ่งก่อนหญ้ากะ ว่าฉีดยาคุมก็เหมือนบ่อยู่ดอกพี่น้องจ๋าพี่ หญ้านะคะนี่ เอาการอยู่จ้าเพื่อนๆ อยู่ระดับนี้ละค่ะเพื่อนๆจ้า ฉันเอาไปจอดรถไว้ไกลแถวว่าสิขี่รถอ้อมให้ ก็จะประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าให้นี่ไอ้ต้นอันนี้แห้งอยู่เด้อพี่น้องจ๋านี่ ปอกระเจ้ง หญ้าก็หลายอยู่จ้ะเพื่อนๆ มัน อาจจะน่าจะได้เดือนแล้วล่ะพี่น้อง ยายน้อยก็จำบ่ได้ เดี๋ยวต้องไปคลิกดูในรูปภาพก่อนว่า ปลูกมื้อที่เท่าไหร่เพราะยายน้อยบ่ได้จดไว้ แต่รู้แต่ว่ามันได้เป็นเดือนมาแล้ว ก็จะอยู่ระดับนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ้า